เอา <laughs> กินกับพริกดิบ ครับ
ว่าเพิ่นแบ่นี่มันแซ่บกว่างัวพุ่นใด
อันแต่ว่า คันคนเฮ็ดเป็นนะมันยังแขนมันเนาะตาเนาะ
อืม
แซ่บต้องบีบมะนาวใส่ในตาแม่นนี่บีบมะนาวใส่ยำเลยตังใช่แบบนี่แซ่บนะ เอา <laughs> มืออะไรเอาตักชวนไม่เกี่ยว มันบ่นอน ไปเลยพี่น้องเนาะตาเนาะมามันไปเลย ไปครับ มานั่งตาเอา
อยากแตงแบะ
กดกอบไปแล้ว กดแล้วกดแล้ว เดี๋ยว มันจะของ
นั่ง
ครับตานั่ง
ไปจังเออ
โอเค นั่งเลยครับ สบายดีพี่น้อง
อืม
เก็บมือได้พี่น้องว่าขันนะพี่น้องคือหนาวเริ่มหนาวเลยพี่น้อง
มามามา
จับจับ
ไม่
จับจับ
เจ้ามานอนของพัก
เออเอามาแล้วครับเขาก็เอามา เขาก็เอามาแล้ว
เออ เปิดได้ปะ
จักมันหมัดแหน่ยังแหงกันกระดอกกระเดียถนนพวกมันก็ได้
เอาอย่างเฮียเนาะ
มันเฮียหาไปตายเห็นไหมบ่
เจาะรถ
นี่เบิกมันว่ามิดจีรีไปทางใดเด้วะ
ได้หุ่งนะ
ไอ้หุ่งแล้ว
หุ่งแล้ว
โซลาร์เซลล์มันเริ่มมาแล้ว นานหุ่งแล้วพี่น้อง
มันด้วยความประหยัดของมัน ของเวียดเลย
มันใช้โซลาร์เซลล์ได้
โซลาร์เซลล์ไฟฟ้าบริสุทธิ์
แม่
ใช้ไฟฟ้าเสียเงินหลาย
เออ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อไปแลนนั่งอยู่หันนะฮะ
มันไปเอาซ่อนรถ10 ล้อมันมีไฟอันที่ตั้งหลังมันแป๊บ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 คนไปเบิ่ง เอาบ่วงมาลืมออกมา
เอาเถอะ
เดี๋ยวแบบบ่วงก่อนตาทางนี้ลืมเอาบ่วง
สร้างกรรมได้เลยเป็นอย่างผิด เจ้าเนี่ยจะไปหายืมเงินตาลบาปกรรม
โอ้ไปยืมแล้วดอกเห็นว่าอะไรเนาะตาเหรียญน้องกันด้วย
มีให้ยืมอยู่เปล่า
หักเล่าซับพอ
มีบ่เงินที่ยืม
บ่มี
ให้ยืมหน่อยเด้อ ให้ยืมแน่
FC เพิ่นถามว่าเพิ่นได้อยากจะเว้าอยู่
เจ้า เขาจะว่าผัวเขายืมเงินเจ้าบอกเงิน
เขาเอา
เออ
เพิ่น
อ๋อ
ยืมหรือบ่ได้ยืมบอก
บ่ได้ยืม
บอกบ่ได้ยืมเจ้าอีหลีบอก
นี่แหละที่ยืม
เออ
ข่อยมันสิมีเงิน
เขาเรียนน้องกันแบบเป็นพ่อนะบ่เนาะ
ถามเบิ่ง
เอาที่มันกันนะพ่อ
ยัง
น้อยรอก่อน
ตายแล้วบ่เข้าใจจะมาแบบนี้ แล้วบ่จักนำเฮาเด้ YouTube เนาะ
ก็ถามเราก็ย้อนแต่เราบ่จักและความซื่อของคนเนาะมันก็สิบอกความจริงเข้าใจบ่ เออความซื่อของคนการเฮาบ่รู้เรื่องมันสิตอบความเป็นจริงแม่นบ่ตาว่า
แม่น
เออถ้าเฮารู้เรื่องกันยังว่าเออแบบขยิกขยักว่าซั่นซะ เอาแบบอึ้งๆไปแบบตรงประเด็นไปเลยนะมันแม่นอยู่บ่
แม่น
สวยอยู่จ้ะสวยจ้าพี่น้องมาซื้อมาแป้งหมูซอยเสี่ยวข่อยเนี่ยเด้ออีนางจอกเด้อหน่วยละ25,000 30,000ก็แล้วแต่ผู้ใดมีเงินก็บ่ต้องต่อแล้วพี่น้องผู้ใดบ่มีเงินก็ต่อจักหน่อยลดให้อยู่เด้อจ้า5,000 10,000มีมักซาลีต้มน้ำจ้า ข้าวโพดต้มเนาะ
จ้า
เออ แล้วก็มีอะไรอีก มีแค่นี้มื้อนี้ขายดีบ่
เออ ขายดีจ้า
ขายดีว่าซั่น
ขายได้อยู่
มานั่งเล่นนำเพิ่น ขายได้อยู่แล้ว
ชีวิตบ้าน
ไปไสล่ะเด็กน้อยนะ
ไปแล้ว ไปเล่นแล้ว
กูมาว่าอันหาแม่มึงไปไสแม่ เฮาไปแปลงโทรศัพท์ อ้าว กูขี่อะไรว่าซั่น วันนั้นน่ะสิไปซื้อใหม่ว่ะ
เออ มันซื้อใหม่แล้ว
กูก็ไปหาขี่รถเลาะแถวตลาด กูเป็นมึง
กูเลย อ้าว ฮ้านบักอาวีนี่
กูก็เลยเข้าไปนั่งในฮ้านกาแฟ พอดีชั่วโมงหนึ่งกูนั่งเล่นอยู่
ฮ้านอาวี ฮ้านอาวน วน วน อาวน
เออ
4 ล้าน
4 ล้าน 5 เป็นเงินบาทเท่าไหร่ จักพัน 8,000 8,000 กว่าบาท 8,000 กว่า โอเคเนาะ ซื้อใหม่ซะ มื้ออื่นช่วงเที่ยงๆ กูชวนมึงออกไป กาแฟ 25,000
เขานั่งเต็มบรรยากาศ
แม่น แก้ว 25,000 เฮ้ย แก้วใหญ่ แก้วน้อย ถ้าแก้วน้อยแบบนี้ 19,000
อ่ะ ปัจจุบันคือแพง
เอาของยี่ห้อเขาเนาะ หาเว้า กาแฟเขาก็มียี่ห้อ ของแต่ละอันบ่คือกัน ห้องออกห้องแอร์มันก็ได้ ฮ้านนั้นก็แซ่บนะ ฮ้านริมทางน่ะแซ่บอยู่ กาแฟมันหอมดี ไปแล้วมื้ออื่นมานั่งกินกันแหละ ช่วงเที่ยงๆ เนาะ พอดีเลย กินกาแฟกัน ไปตลาดปะวะ จักโมงแล้วเฮ้ยเดี๋ยวนี้
16 โมง
16 โมงแล้ว ไปตลาดไปซื้อหยังมาเฮ็ดกินวะ บ่อยาก
แกะบางๆ แล้วก็แล้ว
แม่น กูกะตุ้ยซื้อแล้ว กูก็บ่ได้อยาก เพราะบ่ได้แนวกินน่ะ แนวกูกินน่ะ พวกกินกาแฟไป กูตุ้ยนะมานี่
อันนี้กาแฟนมแบบบ่กินข้าว
เออ แม่น บ่อยากแล้วบัดนี้ให้กินกาแฟนม แม่นเลย เออ เป็นแนวนั้น
ปลาหมึกก็จะกินในคู่มื้อว่าซี้ก็ยังแล้วเลย
มานอนเล่นอยู่นี่เด้อพี่น้องเอ้ย เย็นดี นอนเล่น ขายหมากแตงโมมาจ้ะ แตงโมก็บ่อยากเนาะ พอมีแล้วก็บ่อยาก
แต่บ่มีแล้วก็บ่อยาก บัดมีแล้วก็บัดมันหมดแล้วก็ตาเสียกเลย
อยากกินเนาะ อยาก